สวัสดีค่ะ มาพบกับ The Best Friend Tarot 56 นะคะ คลิปนี้จะมาทำในหัวข้อ คนที่คุณถามถึงหรือว่าคนที่คุณนึกถึงนะคะ เขาอยากบอกกับคุณว่าอะไรนะคะ ขอเลือกไพ่ก่อนนะว่าจะใช้ไพ่สำหรับไหนดีนะคะ ตอนนี้มีสมาชิกมาเพิ่มเต็มเลยค่ะ แต่ว่า ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกคุณว่าอะไรนะคะ ใช้ไพ่เก่าดีกว่า โอเค ขอใช้ไพ่สำหรับนี้แล้วกันเนาะ มันเป็นพลังงานแรนดอมนะคะ พี่หมอต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเป็นพลังงานแรนดอมนะคะ อาจมีตรงบ้าง หรืออาจไม่ตรงเลยนะคะ เดี๋ยวเราล้างไพ่เสร็จแล้วเรามาสับไพ่กันนะคะ แล้วก็ไปเปิดไพ่พร้อมๆกัน แล้วก็ฟังคำทำนายพร้อมๆกันนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณคะ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ย เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณคะ ใบแรกก็ Two มาเลยค่ะ Two of Swords เลยนะคะ Page of Cups นะคะ Two of Wands นะคะ Queen of Wands นะคะ Two of Cups นะคะ และ The Fool ค่ะ โอเค ขอเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะคะ ละขออ่านทีเดียว Two of Wheels นะคะ สองเหรียญนะ แล้วก็ The Chariot Knight of Swords นะคะ Page of Cups ค่ะ The Devil นะคะไพ่หล่น โอ้ยขอโทษค่ะชนกล้อง ไพ่หล่นพี่หมอขอสับใหม่นะล้างใหม่สับใหม่ อ่ะ King of Pentacles นะคะ อ่ะเรามาฟังคำทำนายแรกกันเลยนะคะเขามีอะไรอยากจะบอกคุณหรือเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณนะคะ พี่หมอมีความรู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยหรือว่าตกลงกันเรื่องการแต่งงานเกิดขึ้นแล้วนะคะพี่หมอมองว่า หรืออาจจะมีการพูดคุยเรื่อง ความเป็นอยู่ ระหว่างคุณกับเขาว่าในอนาคตมันมีการวางแผนอนาคตร่วมกันแล้วมันมีการวางแผนอนาคตร่วมกันไปแล้วนะคะเท่าที่พี่หมอเห็น แต่ว่า เหมือนกับว่า คนของคุณนะคะ ต้องต่อสู้กับอะไรบางอย่างแล้วก็ เขาอาจจะยังไม่สามารถ ให้ความชัดเจนหรือว่าให้สิ่งที่ คุณต้องการได้นะคะเพราะว่า มีผู้หญิงคนนึงแหละ นะคะ ในชีวิตของเขาซึ่งพี่หมอไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นคุณแม่คุณน้าได้หมดนะคะหรืออาจจะเป็น คนที่อยู่กับเขาอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะเป็นได้หมดเลยทั้ง3กรณีจะเป็นผู้หญิงของเขาก็ได้เป็นตัวจริงของเขาก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นคุณแม่เป็นญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงนะที่แบบมีอิทธิพลมากๆในความรักระหว่างคุณกับเขานะคะที่ทำให้เขาไม่สามารถมีอิสระได้นะคะหรือว่า มาสามารถแบบว่ามาอยู่กินกับคุณมาใช้ชีวิตร่วมกับคุณหรือว่ามาแต่งงานมาลงหลักปักฐานกับคุณนะคะแต่ว่า ตัวเขานั้นนะคะ ต้องการให้คุณยังอยู่ในชีวิตของเขาอยู่เสมอยังอยากให้คุณวนเวียนอยู่ในชีวิตของเขาไม่ว่าจะด้วยฐานะอะไรหรือแบบไหนก็ตาม เขาไม่เคยต้องการให้คุณออกไปจากชีวิตเขาเลยแม้แต่นิดเดียวเขาอะอยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ตลอดไปนั่นแหละค่ะ นะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าระหว่างคุณกับเขามันจะมีความแตกต่างกัน จะมีความแตกต่างกันหรือว่ามันจะมีเรื่องระยะทางเข้ามาก็ตามแต่นะคะหรือว่ามันจะมีความกังวลความเครียดซึ่งกันและกันบ้างนะคะในความสัมพันธ์บ้างก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าเขาเองอ่ะ เขาอ่ะมีความรู้สึกว่าเขาเองก็ รักคุณนะคะแล้วก็มันมีความต้องการมีความเสน่หาอยู่แล้วแล้วก็แบบ มันเหมือนมัน คือ Page of Cup มันก็คือการเริ่มต้นความรักที่ดีไปกับคุณนั่นแหละค่ะ มันมีความรักที่ดีให้แก่กันนะคะ แล้วก็ The Devil มันก็มีความรู้สึกแบบว่า ลุ่มหลงอะราคะตัณหามันก็มีเนาะอะไรแบบนี้หรือว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ยังไงก็ยังต้องการคุณหรืออยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ ซึ่งความรู้สึกเนี้ยเขาค่อนข้างจะมั่นคงแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะกับคุณ แล้วยังไงอีกคะ ขอดูอีก เขาอยากบอกอะไรอีกคะ The Magician นะคะ Moon Knight of Wands Ace of Will และ Page of Wands นะคะ และ The Hangman นะคะ The Hermit ค่ะ The Sun ค่ะ The Emperor ค่ะ Ace of Wands ค่ะ King of Wheels ค่ะ Ten of Wheels ค่ะ โอเค เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณอีกนะคะ พี่หมอมีความรู้สึกว่าเขาน่ะคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณ คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบคิดถึงแบบทรมานด้วยนะคะ แล้วก็คิดเยอะคิดฟุ้งคิดสารตะคิดไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เขาอะ จริงๆอะความรู้สึกของเขามันพุ่งทะยานมากนะคะ อยากจะไปหาคุณเต็มที่ แล้วก็แบบ มันมีความรู้สึกในใจทั้งในใจทั้งความคิดทั้งการกระทำทั้งร่างกายของเขาเนี่ยมันสนองนิด ความต้องการของเขาไปหมดอะแต่เขาว่าทำอะไรไม่ได้นะเนี่ย เพราะว่าเห็นไหมคะว่าเขาเองอะเหมือนเพิ่งจะ เพิ่งจะได้เริ่มต้นทำ ธุรกิจไหมหรือว่าอาจจะได้เพิ่งจะแบบเริ่มต้น เหมือนกับว่าเหมือนกับ การทำงานของเขาหรือว่าเงินของเขาอะค่ะ มันอาจจะเพิ่งเป็นการเริ่มต้นหรือว่าความมั่นคงของเขามันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลย อาจจะยังทำอะไรไม่ได้มากด้วยนะคะแล้วก็มันก็มีผู้หญิงที่มีอิทธิพลด้วยที่เข้ามาควบคุมแล้วก็ control อยู่นะคะ แต่พี่หมอเชื่อว่า The Hangman อะยังไงเดี๋ยว เขาจะหาทางออกได้นะเขาจะคิดออกนะคะเพราะว่า ภายใต้ความนิ่งความเงียบนะคะหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นระหว่างเนี้ย เดี๋ยวเขาก็จะคิดออกหาทางออกได้นะคะพี่หมอมีความรู้สึกว่า ไอ้ภายใต้ความนิ่งๆภายใต้ความเงียบๆเนี่ยเขาอะหมายถึงว่าเขาใช้ความคิดใช้สติปัญญาใช้ความฉลาดของเขาอยู่นะคะแล้วเขาก็จะทำมันให้ประสบความสำเร็จและทำมันให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เลยแล้วเขาก็เป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะคะพูดจริงทำจริงแล้วก็ ลงมือทำเองด้วยโดยที่ไม่ขอความช่วยเหลือใครนะคะแล้วก็เห็นไหมคะว่า Ace of Wands เนี่ยฝนตกฟ้าร้องฟ้าคะนองเห็นไหมคะเขาก็ยังถือไม้พร้อมที่จะสู้แล้วก็พร้อมจะลุยพร้อมจะทำต่อไปเพราะฉะนั้นนะเขามีความรู้สึกว่าเขาจะบอกว่า เขานะไม่ได้ยอมแพ้ต่อปัญหาแล้วก็อุปสรรคใดๆนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะเขาจะทำมันให้สำเร็จเขาจะทำมันให้ดีที่สุดและหาทางออกที่ดีที่สุดแล้วเขาก็จะทำด้วยตัวเขาเองด้วยนะคะแต่เขาบอกว่าเขาเองอ่ะ ขอได้พูดกับคุณได้คุยกับคุณก่อนถึงความมั่นคงแล้วก็การวางแผนกันในอนาคตอีกครั้งหนึ่งนะคะมันต้องมีการคุยกันก่อนนะคะถึงเรื่องความมั่นคงของคุณกับเขาที่จะวางแผนร่วมกัน แล้วเขาอยากบอกอะไรคุณอีกคะ อ้าวแล้วจะออกมาทำไมเนี่ย Seven of Wands นะคะ Ace of Swords Seven of Wands เอาเข้าไปสามดาบก็มาอีก Three of Swords ต้องคิดมากค่ะเดี๋ยวดูไพ่กันไปเรื่อยๆ The High Priestess นะคะ และ Ace of Wands นะคะ ก่อน ขอเพิ่มอีกนะคะขอเพิ่มอีกพี่หมอเขาเปิดทีเดียวให้หมดเลยเอาอีกที มาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง Six of Wands นะคะ King of Wands Nine of Wheel โอเค สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะเขาบอกว่าเขาอยากบอกกับคุณว่าเขารู้นะคะว่าคุณเจ็บปวดคุณเสียใจแล้วคุณก็ไม่สบายใจคุณก็เครียดมีความกังวลหลายๆอย่างแล้วก็สับสนไม่แน่ใจในตัวเขาเขารู้ทั้งหมดว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะเขาเองก็ รู้สึกไม่ต่างกันกับคุณนะคะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาบอกว่าคุณไม่ต้องห่วงนะ เขาอะยังไงเขาก็ อยากที่จะมีชีวิตอยากจะมีครอบครัวอยากจะสร้างความมั่นคงไปกับคุณอย่างแน่นอน ให้โอกาสเขาหน่อยรอเขาหน่อยนะคะเดี๋ยวเขาจะกลับมาทำแน่นอนเขาจะทำให้คุณมีความสุขนะคะทำให้คุณมีความสุขนะคะแล้วก็ เขาขอแค่คุณอ่ะอย่าเพิ่งตัดขาดเขาอย่าเพิ่งตั้งการ์ดใส่เขาอย่าเพิ่งทะเลาะกับเขา คืออย่าเพิ่งคิดอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าแบบ อะไรที่มันเรียกว่าอะไรอะ ทำให้เขาไม่สามารถกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ได้อะ เพราะเขาบอกว่ายังไงอะเขาก็จะไม่ยอมแพ้นะคะเขาจะทำทุกอย่างให้มัน ประสบความสำเร็จหรือว่าเขาจะทำทุกอย่างที่เขาเคยคุยไว้กับคุณให้ได้นะคะเขาต้องการชัยชนะในครั้งนี้มากๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ เขาเป็นคนพูดจริงทำจริงนะแล้วก็เป็นคนที่มั่นคงเขาไม่เคยลืมว่าเขาพูดอะไรกับคุณไว้บ้างนะคะเขาจะรักษาสัญญาแน่นอนแล้วเขาก็จะทำมันให้สำเร็จด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้มันมีปัญหาแล้วก็มันมีอุปสรรคแล้วก็ด้วยความที่เขาเองก็น่าจะเพิ่งเริ่มตั้งหลักได้เหมือนกันนะมั้งคะ เพิ่งเริ่มตั้งหลักได้เนาะแล้วก็ มันก็เลยยังอาจจะให้ทำให้เขาอะออกมาชัดเจนหรือออกมาแบบมั่นคงหรือออกมาแต่งงานกับคุณออกมาแบบสร้างครอบครัวกับคุณได้ไม่เต็มที่นะคะ Judgment เดี๋ยวขออีก3ใบ โอเค ขยับไพ่ก่อนเนาะให้คุณเห็นนะ อ่ะ ไพ่สรุปนะคะ คือเหมือนกับว่า ไพ่กำลังจะบอกว่าการที่คุณกับเขาเนี่ยมันมีการหยุดพักความสัมพันธ์ไปหรือตัวเขาเอง ได้นิ่งได้เงียบไปเนี่ยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่มันถึงเวลาที่คุณทั้งคู่จะต้องเผชิญนะคะมันอาจจะด้วยกรรมดีกรรมไม่ดีที่พวกคุณได้ทำกันเอาไว้มันเลยทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันต้องหยุดพักหยุดชะงักแล้วก็ นิ่งๆเงียบๆไปก่อน ค่อยๆเพาะปลูกอ่ะคือเหมือนกับเห็นไหมคะว่าเขาเอาเหรียญลงไปหยอดในดินเห็นไหมคะว่าแล้วมันก็ต้องคอยรดคอยเติบโตคอยรดน้ำคอยรอวันมันเติบโตอะค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือโชคชะตาของคุณทั้งคู่ที่คุณจะต้องเจอนะคะ แล้วก็บทสรุปก็บอกไว้ว่า เดี๋ยวเมื่อมันถึงเวลานะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่า เขาคนนั้นของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเด็ดขาดอยู่แล้วคิดอะไรพูดจริงทำจริงลงมือทำจริงๆนะคะ มันถึงเวลาแล้วก็ คุณก็จะได้ความมั่นคง แล้วก็ความสุขสมหวังในอนาคตนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณหรือสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณในวันนี้ตอนนี้นะคะ ตอนที่คุณมาเจอคลิปเนี่ยแหละนะคะเจอด้วยบังเอิญอะไรอย่างนี้นะคะ ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของคลิปนี้นะคะคลิปที่ ตั้งในหัวข้อว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เขามีอะไรอยากจะพูดกับคุณอยากจะสื่อถึงคุณนะคะคนที่คุณถามถึงก็ประมาณนี้นะคะหวังว่าจะถูกอกถูกใจคุณกันนะคะแล้วก็ อย่างงมงายนะคะพี่หมอไม่ได้สอนให้งมงายนะพี่หมอทำเพื่ออยากให้ทุกคน ปลดล็อกนะคะมีความสุขแฮปปี้มีกำลังใจแล้วก็มีรอยยิ้มนะคะแต่ว่าพี่หมอไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้หรอกว่าไพ่มันจะเปิดออกมาเป็นใบไหนยังไงก็อ่านไปตามหน้าไพ่นะคะและนี่ก็เป็นพลังงานแรนดอมด้วยเพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้าง อาจมีตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะก็ขอให้น้อมรับสิ่งดีๆเอาไว้นะคะข้อไหนเป็นข้อดีไพ่อันไหนอ่านแล้วดีตรงไหนดีก็น้อมรับพลังงานบวกๆๆไปเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งมันไปอย่าเก็บไปใส่ใจนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะพี่หมอก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนรอคอยอย่างมีความสุขแล้วก็เชื่อมั่นในคนของคุณนะคะก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูสุขสมหวังในความรักนะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกๆคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เขียนคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักเข้ามาให้พี่หมอนะคะ สามารถติชมได้เลยนะคะ ตรงไหนต้องแก้ไขปรับปรุงยินดีรับฟังทุกๆความคิดเห็น เพราะว่าทุกๆคนคือแรงสนับสนุนของพี่หมอให้พี่หมออยากทำคลิปต่อไป แล้วก็พัฒนาช่องอีกต่อไปนะคะ ต้องขอบพระคุณมากจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ครบถ้วนแล้วนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ The Best Friend Tarot 56 ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ